สวัสดีครับ วันนี้ เฮ็ดซุแนว Channel นะครับ จะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ MKV ที่เป็นไฟล์วิดีโอ .mkv นะครับ เป็นไฟล์ MP4 ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปลงโปรแกรมนะครับ ที่มีชื่อว่า VLC Media Player นะครับ ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดได้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือไปดาวน์โหลด จากอินเทอร์เน็ตเป็นโปรแกรม VLC Media Player นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเตรียมไฟล์ตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ ที่เป็นไฟล์ MKV นะครับ เป็นวิดีโอที่เป็นไฟล์ MKV นะครับ จะเห็นว่ามีขนาด 1.01 จิกะไบต์นะครับ ความยาวประมาณ 14 นาทีนะครับ เราจะแปลงไฟล์ MKV นี้นะครับ ให้เป็นไฟล์ MP4 นะครับ เพื่อที่จะได้มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็สามารถนำไปตัดต่อหรือไปส่งไฟล์ โดยมีขั้นตอนก็คือเมื่อดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มทำกันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะไม่แนะนำขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม VLC Media Player นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่โปรแกรมเลยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ Media นะครับ กดไปที่ Media แล้วหลังจากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่ Convert and Save นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้คลิกไปที่ Add นะครับ ทีนี้ให้เราไปเลือกไฟล์วิดีโอที่เป็นไฟล์ MKV นะครับ ที่เราจะแปลง ตอนนี้ผมเอาไฟล์ไปไว้ที่ Desktop เราก็ ไปหาไฟล์ที่อยู่ ที่เป็นไฟล์ MKV ของเรานะครับ นี่นะครับ เป็นไฟล์ MKV ไฟล์นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้มากดที่ Convert and Save นะครับ แล้วก็มาเลือกวิดีโอขีด H.264 บวก MP3 วงเล็บ MP4 นะครับ เมื่อคลิกเลือกแล้วให้เรามาเลือกที่ Create a new profile นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่ MP4 นะครับ เปลี่ยนให้เลือก MP4 ทีนี้จะมี เครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นมาดังนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ Video Codec นะครับ ให้ติ๊กที่วิดีโอนะครับ ไปที่ Audio นะครับ Audio Codec นะครับ ให้ติ๊กที่ Audio นะครับ แล้วก็ไปที่ Subtitle นะครับ ก็ติ๊กไปที่ Subtitle นะครับ เสร็จแล้วกลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะ create ไฟล์นะครับ ให้เราตั้งชื่อไฟล์ของเราก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็น video นะครับ VDO 111 นะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่า create นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นไปที่ browse นะครับ เพื่อที่จะเก็บไฟล์แล้วก็เปลี่ยนไฟล์นะครับ คลิกไปที่ browse นะครับ ทีนี้คุณจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เก็บไว้ที่ desktop ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเก็บไว้ที่ desktop นะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนไฟล์ที่เป็น leadership ภาวะผู้นำ1นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็มันจะไม่เป็นไฟล์ MP4 นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น leadership ภาวะผู้นำ2 ก็ได้นะครับ แล้วก็มาคลิกเลือกตรงนี้ให้เป็น MP4 นะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ก็คือที่อยู่ของไฟล์ใหม่จะเป็นอยู่ที่ desktop new folder แล้วก็ leadership 2 mp4 นะครับ เป็นไฟล์ .mp4 นะครับ เสร็จแล้วกด start ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังจะเปลี่ยนไฟล์ KMV นะครับ ให้เป็นไฟล์ MP4 นะครับระยะเวลาในการแปลงไฟล์นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าที่เราอัดคลิปวิดีโอมานะครับ ก็คือ 14 นาทีนะครับ มันขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์เร็วก็น่าจะเร็วกว่านี้นะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับ รอจนกว่าจะแปลงไฟล์เสร็จนะครับ 15 16ปึ๊บนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับ เราก็ไปดูไฟล์นะครับ ที่เราได้เซฟไว้นะครับ ก็จะอยู่ในเดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ Leadership นะครับ ภาวะผู้นำ2นะครับ เราเอาเมาส์ไปวางไว้นะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ mp4 ไฟล์นะครับ เหลือที่ 41.4 เมกนะครับ จาก1จิกนิดๆนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ 1.4 เมก นะครับ เป็นไฟล์ MP4 เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์นี้นะครับ ไปทำ ไปอัด ไปตัดต่อ นะครับ ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ เฮ็ดซุแนว Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ